สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนของเรานะครับผม ผมนายศักดาเชื้อคำเพ็งหัวหน้างานผู้ป่วยสัมพันธ์โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน ในวันนี้ผมจะมาพูดถึง หลักการบริการที่เป็นเลิศของทางโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน หรือ TM-STARS นั่นเองนะครับผม TM-STARS ประกอบไปด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งหมด เจ็ด ตัวด้วยกัน ซึ่งในแต่ละตัวอักษรก็จะมีความหมายต่างๆกันเกี่ยวข้องกับการบริการดังนี้ครับ T Talk การพูดจา การพูดจาใช้น้ำเสียงให้สุภาพน่าฟังอ่อนโยน และเหมาะสมกับสถานการณ์ สอง M Image ภาพลักษณ์การแต่งกาย สะอาด และเข้ากับวิชาชีพ สาม T Turnaround การปฏิบัติงานต้องมีความรวดเร็ว และให้บริการด้วยความรวดเร็ว ต่อไป A Atmosphere สิ่งแวดล้อมในบริเวณที่ทำงาน มีความสะอาด และเอื้ออำนวยต่อการให้บริการ S Standard ปฏิบัติตามมาตรฐานวิชาชีพ และมีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ R Response พร้อมช่วยเหลือผู้เข้ารับบริการทุกเมื่อ S System ระบบการทำงานต้องถูกต้องกระชับเข้าใจง่าย ทางบุคลากรโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน ร่วมกับฝ่ายการพยาบาล จึงได้จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ สื่อสาร และถ่ายทอดหลัก TM-STARS แก่บุคลากรทุกระดับ เพื่อให้ได้รับข้อมูลและนำหลัก TM-STARS ไปปฏิบัติอย่างพร้อมเพรียงกัน เพื่อให้ผู้เข้ารับบริการ ได้เกิดความพึงพอใจอย่างสูงที่สุด สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
ที่พูดจาให้ดีไม่รอสักเราเพียงภาพลักษณ์ต้องน่าดูแต่งกายแต่งตัวได้สะอาด S คือความชำนาญมีมาตรฐานทุกตำแหน่งที่เขาจะจับไว้ใส่ใจว่องไวและทันการ A คือสิ่งแวดล้อม พร้อมจะเข้าไปช่วยเหลือ S ตามมาเป็นระบบงาน รวมกันเป็นสุดท้ายเรียกว่า ที เอ็ม